สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวบงกฎกันทาเดช วันนี้จะมาแนะนำสถานที่จินนารักษ์นั่นเองค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นแผนที่ของจินนารักษ์นะคะ ส่วนจินนารักษ์นะคะ ก็จะมีที่มาร์กหน้าไหมทองคำด้วยนะคะ และยังมีกระดาษทรายอีกด้วยนะคะ ไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักนะคะก็ถึงกระดาษสาแล้วนะคะทุกคน ตามมาเลยค่ะ
ตามไปดูข้างในกัน
นี่ก็จะเป็นกระดาษสานะคะที่คนเขา มา สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
สวัสดีครับ
กระดาษสานี้ทำมาจากอะไร
จากต้นปอสาครับเขาเลยเรียกว่ากระดาษสา ครับ
แล้วโรงงานนี้ทำก่อตั้งมาได้นานหรือยังคะ
เกือบสามสิบปีแล้วครับ หนูอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
สิบสองโอ้สิบห้าค่ะ
โอ้สิบห้าเนาะ นี่โรงงานนี้เกิดก่อนหนูสิบสี่ปีอะ ครับ ครับ
นี่นะคะก็จะเป็นกระดาษสานะคะ
เดี๋ยวเรามาดูนิทรรศการของกระดาษสากันนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูนิทรรศการของกระดาษสากันเลยค่ะ
เราสามารถทำกระดาษใสได้นะคะ
นี่นะคะเราสามารถทำกระดาษใสได้นะคะ โดยมีไม้แท่งนี้นะคะ แล้วก็มีกระดาษสาแล้วก็มีที่ตกแต่งนะคะ
นี่นะคะก็จะเป็นวัตถุดิบที่เรา
นี่นะคะที่ทำมาจากกระดาษสานะคะ เราสามารถนำไปตกแต่งได้นะคะ
มีเยอะแยะมากมายเป็นดอกไม้ เป็นวัตถุดิบที่เรารีไซเคิลจากกระดาษ นี่ก็จะเป็นแท่นแท่นไม้ที่เราทำเป็นวัตถุดิบ ทำเป็นรูปต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นรูปดาวรูปดอกไม้ นี่คือกระดาษรีไซเคิลนะคะ ที่เราเอามารีไซเคิลทำเป็นกระดาษสา
ก็จะเป็นสปาแช่เท้านะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหนอนไหมนะคะ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ เย้ นี่เราก็มา